ชาวตำบลคูบัวอำเภอเมืองราชบุรีนะคะรวมตัวยื่นหนังสือเปิดผนึกพร้อมขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีค่ะที่ประสานเรื่องของการสำรวจคูเมือง นายพิทยาคงสุคนตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่ตำบลคูบัวอำเภอเมืองราชบุรีพร้อมชาวบ้านกว่า 500 คนเดินทางมาที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดราชบุรีเพื่อยื่นหนังสือเปิดผนึกในกรณีที่ทางกระทรวงการคลังได้มีนโยบายให้ทางกรมธนารักษ์ทำการสำรวจแนวเขตคูเมืองโบราณอายุกว่า 1,700 ปีที่ตำบลคูบัวทั้งนี้เพื่อเป็นการที่จะดูแลในพื้นที่ราชพัสดุทำให้ชาวบ้านนั้นได้อาศัยอยู่ในพื้นที่เดิมนั้นต่างก็ดีใจเพราะรู้สึกว่าพื้นที่เดิมนั้น อยู่ดูแลกันโดยอาศัยมากว่าหลายร้อยปีและโดยเฉพาะพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นคูเมืองโบราณซึ่งประชาชนนั้นได้อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าว 1,000 กว่าครอบครัวจึงร่วมกันทำหนังสือเปิดผนึกผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดไปยังทางกระทรวงการคลังและกรมธนารักษ์เพื่อขอให้ยกเลิกการสำรวจทั้งหมดและขอให้ถอดถอนหมุดที่ทางเจ้าหน้าที่ของกรมธนารักษ์นำไปปักแล้วในช่วงที่มีการสำรวจที่ผ่านมาและทางชาวบ้านก็ได้ทำการคัดค้านและยื่นเรื่องขอเรียกร้องให้ทางจังหวัดเพื่อนำเสนอไปยังกรมธนารักษ์แล้วพร้อมกับมาขอบคุณที่ทางจังหวัดได้นำเสนอเรื่องดังกล่าวไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางด้านนายสุเทพโกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนายณรงค์พลละเอียดรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายคันลองยุทธชัยปลัดจังหวัดนายสวัยมนัสบดีกุลธนารักษ์จังหวัดและนายสมบูรณ์สิริเวชนายอำเภอเมืองราชบุรีได้เดินทางมารับหนังสือและรับกระเช้าขอบคุณจากชาวบ้านพร้อมกับกล่าวว่าหลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านแล้วทางจังหวัดได้นำเสนอเรื่องดังกล่าวกับกระทรวงการคลังและกรมธนารักษ์ซึ่งจะต้องรอหนังสือตอบกลับมาโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีรับปากว่าจะติดตามเรื่องดังกล่าวและแจ้งผลการดำเนินงานให้กับชาวบ้านได้ทราบทำให้ชาวบ้านนั้นพึงพอใจก่อนจะเดินทางกลับไป
ท่านนายอำเภอเมืองนะครับ และท่านที่เกี่ยวข้องหลาย ท่านได้ไปร่วมประชุม เป็นตัวแทนผมส่งหนังสือไปแล้ว มอบหมายให้ท่านรองณรงค์พลละเอียดนำหนังสือนี้ไปยื่นต่ออธิบดีกรมธนารักษ์ไปแล้วเมื่อวันศุกร์นะครับ รับฟังอะไรที่เป็นปัญหา อะไรที่เป็นความทุกข์เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ต้องมาอย่างนี้อีกแล้วนะครับ หนังสือคง